สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับรายการ POP ตะลอนทัวร์นะครับ วันนี้เรามาเช็คอินกันอยู่ที่หน้าร้านกาแฟ 8/9 คาเฟ่ระยองนะครับ วันนี้เราจะพามาชมบรรยากาศของร้านกาแฟที่แสนจะมืดมิดกันสักนิดนึงครับ แต่บรรยากาศของร้านก็ดูดีกันดีเลยทีเดียวนะครับ บรรยากาศของร้านเนี่ยก็ทาสีดำกันทั้งหลังเลยนะครับ บรรยากาศก็เลยจะดูมืดมิดกันสักนิดนึงครับ แต่บรรยากาศด้านนอกเนี่ยยังดูดีขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เนี่ยเราจะไปชมบรรยากาศด้านในกันนะครับ ว่าจะมีอะไรให้เราตื่นเต้นว้าวและน่าติดตามกันบ้างนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราก็ไปกันได้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ภายในร้านกาแฟกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาโซนของร้านกาแฟกันก่อนเพราะว่า โซนของพี่ของร้านนี่เขาจะเป็นสีดำเนาะอันนี้ สวัสดีครับพี่อันนี้พี่เจ้าของร้าน พี่ชื่ออะไรครับ ชื่อนิกอ่ะเดี๋ยวขอสัมภาษณ์พี่กันนิดนึงเพราะว่าเรามาถึงร้านเขาทั้งทีแล้วนะครับบรรยากาศของเราเนี่ย แม้ท่านทำไมถึงทาสีดำแบบนี้ บรรยากาศ
ชอบครับชอบ
อ๋อชอบบรรยากาศแบบนี้อ๋อแต่มันก็นะบรรยากาศมันได้ feel กับนั่งจิบชิมกาแฟนะครับอ๋อ มันเป็นแบบ อะไรนะโรแมนติก สีดำล้วนๆเลยนะครับบรรยากาศดูข้างในแล้วมันจะเป็นแบบ เพราะทางร้านของพี่เขาจะมี อย่างเช่นเป็น ดอกไม้ดอกไม้มาแซมๆด้วยก็ทำให้บรรยากาศมันดูน่าจิบชิมกาแฟอ่ะทีนี้เราก็มาถามเรื่องกาแฟนะครับเดี๋ยวถามเรื่องกาแฟกันนิดนึง ของพี่ก็จะเป็นมีขนมเค้กด้วยเนาะเป็นเค้กขนมเค้กก็จะมีให้เลือกทานกันนะครับ ว่าจะมีจะทานรสชาติแบบไหนนะครับ แล้วก็เป็น signature อ่ะส่วนมากถ้าเป็นกาแฟถ้ามาจะต้องสั่งแบบไหน
ส่วนมากเขาจะกินอเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาวครับ
อ๋อเป็นต้นมะนาวที่เป็น signature ของร้านแต่ถ้าทั่วไปก็จะเป็นแบบธรรมดาไป
ครับ มีสเต็กครับ
แล้วแต่จะสั่ง อันนี้นะ
สเต็กครับ
อ๋อสเต็กทางร้านมีสเต็กด้วยมีอาหารด้วยก็จะเป็นร้านข้างๆอันนี้ก็จะเป็นถ้าเป็นเมนูอาหารนะครับ ก็จะสั่งได้ตรงนี้ก็ได้ครับ แต่ร้านเนี่ยถ้าอยู่ข้างๆก็จะเป็นพวกก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวครับ
ก๋วยเตี๋ยวด้วย
ตามสั่งครับ
ต้องสั่งตรงนี้ก็ได้เนาะ
ครับ
ครับ นี่ก็จะเป็นอาหารด้วยสเต็กด้วยก๋วยเตี๋ยวด้วยประมาณนี้นะครับ แล้วก็กาแฟก็จะเป็น signature ของร้าน หรือจะเป็นธรรมดาก็ได้ จะมีเม็ดคัดพิเศษไหมหรือว่า
ครับมีของเราก็มีแค่คั่วเข้มอย่างเดียว
อ๋อคั่วเข้มอย่างเดียวคั่วเข้มนะครับ ก็ใครที่จะมาก็จะเป็นคั่วเข้มอย่างเดียวนะไม่มีให้เลือก
ครับ
ไม่มีเรื่องโอเคงั้นก็สำหรับวันนี้ครับก็บรรยากาศของร้านของพี่ดูดีมากนะครับ แล้วก็สวยมากใครที่อยากจะมาชมร้านบรรยากาศของพี่เขาที่เป็นร้านสีดำทั้งโทนเนี่ยนะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยดอกไม้ที่มันได้บรรยากาศกับการนั่งจิบกาแฟเนี่ยก็มากันได้ครับที่ร้าน 8/9 คาเฟ่นะครับตั้งอยู่ที่ตำบลชากระพงอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ
ชิมนี้ก่อนก็ได้
เอาละครับเราก็ได้สั่งกาแฟกันมาแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ภายในร้านกาแฟกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้อยู่โซนด้านนอกของร้านนะครับ อีกชั้นหนึ่งแต่อีกชั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไป เช็คอินมาให้ดูกันอีกทีนะครับ ว่าบรรยากาศด้านในเนี่ยของเขาจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แต่บรรยากาศด้านนอกข้างนอกเนี่ย ก็จะมีวิวให้ถ่ายเยอะแยะมากมายนะครับ มีทั้งดอกไม้ดอกกุหลาบก็จัดได้สวยทีเดียวครับ ตอนนี้ เราก็ได้สั่งกาแฟกันมาเป็นที่เรียบร้อย แล้ววันนี้เราก็สั่งเป็น signature ของร้านกันมา ก็ไม่แพ้อันเดิมนะครับ แต่ละร้านก็จะมี signature ของแต่ละร้านเหมือนกัน อันนี้วันนี้เราสั่ง อเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาวนะครับ ก็จะเป็นสีแบบนี้นี่รับประทานน่ารับประทานนะครับ สีก็จะเป็นติตาของร้านทีเดียว แล้วก็จะเป็นขนมเค้ก1ชิ้นนะครับ วันนี้เราสั่งกันมา ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาชิมกันด้านบนก่อนนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นแบบไหนแล้วเดี๋ยวเราจะจิ้มมันลงไปข้างล่างดูว่าจะมีรสชาติแบบไหน อันนี้ครับ รสชาติก็จะเป็นแบบเข้มๆนิดนึงแล้วก็ได้ปริมาณของกาแฟที่อยู่ข้างบนนี่ครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะผสมให้มันเข้ากันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะชิมดูว่า รสชาติมันจะ เป็นแบบไหนนะครับแต่บรรยากาศเขาแต่รูปร่างเขาจัดได้สวยดีนะครับอะไรประมาณนี้ นี่เราเอาประมาณนี้นะครับ ไม่เข้มจนเกินไปเพราะเดี๋ยวมันจะรสชาติมันจะแตกต่างกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น น้ำส้ม น้ำผึ้งกับน้ำมะนาวที่ลงไปข้างล่างนะครับ รสชาติก็ อร่อยดีทีเดียวสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ว่ารายการหน้าเราจะไปกันที่ไหนนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำรายการกันต่อๆไปด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะแวะเวียนมาที่ร้านกาแฟ 8/9 คาเฟ่ระยองเนี่ยนะครับ ร้านนี้ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลชากระพงอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ ใครที่มาบรรยากาศร้านนี้ก็จะเห็นเป็นสีดำๆนะครับ ก็มาถึงกันแล้วแหละแล้วทีนี้ สุดท้าย อันนี้เขามาเสิร์ฟเพิ่มเติมไม่ใช่สุดท้ายนะครับอันนี้มาเสิร์ฟเพิ่มเติมเราไม่ได้ชิมนะเดี๋ยวเราชิมกันอีกทีนะครับว่าจะมีรสชาติแบบไหน สุดท้ายท้ายสุดครับก็ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์สินค้าดีๆจากแบรนด์ The Icon Group กันอีกเช่นเคยครับและตอนนี้ครับ The Icon Group ได้มีผลิตภัณฑ์เนี่ยทั้งหมด 11 ชนิดกันแล้วนะครับใครที่อยากจะสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือสั่งซื้อสินค้าเนี่ยก็สนใจติดต่อสอบถามได้ตามช่องทางที่เราลงไว้ใต้โพสต์ ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ วันนี้เราก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ